มาค่ะ มาทานข้าวกันนะคะ วันนี้มีลาบค่ะ ใส่ ทั้งเนื้อแล้วก็ใส่เครื่องในด้วย เป็นลาบหมูเนาะ รับรองความอร่อยจัดจ้านโดยเจ๊พรเอง วันนี้มีแต่ เมนูแห้งๆเนาะ อยากกินกับข้าวเหนียวไม่ใช่อะไร อันนี้จะเป็น ไก่ย่าง อันนี้จริงๆเป็นสูตรพรหมักสูตรของที่บ้านเนาะ สูตรโบราณเป็นไก่แดง แต่ว่าพรไม่ได้ใส่สี จริงๆของของของแท้ต้องหมักแล้วก็ใส่สีด้วย แล้วเราจะใช้ไม้ เรามามาย่างแบบบาร์บีคิวอะค่ะ เขาเรียกไก่ย่างเสียบไม้สีแดงเนาะ รสชาติจะออกหวานนิดนึง หวานอ่าแล้วก็เค็มพอปลาแล่มปลาแล่ม กินกับข้าวเหนียวนี้พอเหมาะพอเจาะเลยอะ เพราะข้าวเหนียวก็จะออกหวานหวานนี้จะออกเค็มๆหวานหวานเค็มๆอร่อย นี่ข้าวเหนียว แล้วก็เพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยลาบ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันนะคะ